มื้อนี้โกนเอาใจผัวกันนะ คือสิหลอน คือสิโลน มันคือสิมักเด็กอนุบาลเนาะ ไป โอ้ย คือแสบแท้วะ สิมันลกลุงลังคัก โอ้ย มันหลอนเลย
มันเฮ็ดหยังในห้องน้ำ ฮ้องอยู่เออเอออยู่เนี่ย
อุ้ย คือเจ็บแท้ บ่ได้โกนโดน โอ้ย แสบคัก โอ้ย โอเค เรียบร้อย บ่ต้องล้างดอก ให้มันโกนหนวดคือเก่านี่ล่ะ ไป
โอ้ย ก็บ่ฟ้าวอาบฟ้าวมานอนแน่เนาะ
เอาใจมันกันนะ โอ้ย นอนเล่นโทรศัพท์พอดี จังหวะนี้ล่ะ ได้การ เดี๋ยวเจอเด็กอนุบาลข้อย
เอ้า เจ้ามาจ้องๆ มองๆ อยู่นี่
เจ้าพร้อมแล้วติ
มานอนเถอะแม่ ไปเปลี่ยนเสื้อ มานอน
มาแล้ว มาแล้ว พร้อมไปล่ะ
ก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด
โอ้ย สิเปลี่ยนเฮ็ดหยัง เปลี่ยนมันก็ต้องถอดอีก แบบนี้ล่ะ ถอดง่าย
โอ้ย บ่จั่งซี้เจ้าบ่นอนติ
บ่นอนแล้วเนาะ ขอ 2 ชั่วโมง
โอ้ย เดี๋ยว เจ้าสิเฮ็ดหยัง
สิมุดผ้าห่ม
โอ้ย บ่มุดอย่างนี้ มันอยากนอนแล้วเนาะ
บรรยากาศเดิกๆ นี่แหละเป็นใจ สัก 2 ชั่วโมงได้บ่
2 ชั่วโมง
แม่น
หมายถึงให้ข่อยนอนก่อน 2 ชั่วโมง
บ่ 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 อันนี้ล่ะ 2 ชั่วโมงเนี่ยมา
หยัง
นี่ละ
โอ้ย
เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์หยังวะ
เซอร์ไพรส์นี่ล่ะ อยากเห็นบ่ล่ะ ถ้าอยากเห็นก็มาคลุมโปงแท้แม่
เอาแล้วซั่น เอาแล้ว เอาแล้วซั่น มีเซอร์ไพรส์วะติ
เป็นหยังอีก อิหยัง
เจ้าคือเป็นแดงๆ ครึ่งๆ มามื้อนี้
โอ้ ว่ามักติเด็กอนุบาลน่ะ นึกว่ามักบ่แม่นติ
เจ้าไอ้โกรธมาติ โอ้โห บ่เอา
จัดให้แล้วคือบ่มัก
บ่ อย่าเด้อ บ่เอา บ่เอา เอาแล้วกู กูบ่เอาแล้ว แบบนี้บ่ไหว กูได้เที่ยวลง กูย้าน
เดี๋ยวมันมักปลาไอเมซอนรอบหน้า จัดให้ เอามันหกๆ เลย มีอนาคอนดานำเลย เฮ้ย บักบ่ฮู้จักของดี